มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้ากูผลักตกน้ำ
<laughs> อย่า จากคลิปวิดีโอที่คุณได้เห็น ผมและเพื่อนมาสระน้ำ จะเป็นยังไงนั้นไปดูกันเลย ทุกคนครับวันนี้เราก็จะ เดินไปบ้านไอโดกันนะ ซึ่งก็ไม่มีอะไรมากหรอก คือนัดกันไปแล้วแต่มันไม่ตื่นเลยเราก็เลยต้องมาปลุกมันที่บ้านนะ ก็คงมีหลายคนว่าถามว่าแบบ เฮ้ยแล้วมึงมาทำไมฮะแล้วมึงมาทำไม ก็บอกเลยว่า เสือก <laughs> ซึ่งบ้านไอโดอยู่ฝั่งตรงนู้นนะตรงนู้นเลย โคตรไกล เราต้องเดินต่ออีกนิดหนึ่งนะเอาอะไรนะตอนนี้ก็ถึงแล้วนะ แต่ก็ยังไม่ถึงดีหรอก เพราะเดี๋ยวยังไงเราต้องไปถามยายโดก่อนว่าโดตื่นหรือยังนะ โดสวัสดีครับ
ครับ
อันโดตื่นหรือยังครับ
ไอโดเหรอมีในห้องนู่นเรียกมาเลย
ครับ
นู่นไปเรียกมาเลยในห้องนู่นเดินเข้าไปนี่
ครับ
นู่นหน้าห้องน้ำนู่น
ไอโดอยู่ไหนวะ โด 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 ก็สวัสดีกันอีกครั้งนะครับอ๋อตอนนี้อยู่ในห้องโดห้องรกๆของโดนะ ไอ้โด
กูตายแล้ว
เพื่อน เดินเดินไอ้ตัวแม่งบ่นรอนานแล้วเนี่ย
เออไม่เป็นไรรอให้มันรอไปก่อน
ให้มันรอไปก่อนไอ้นี่มันจะ10:30แล้วนะโด ครับทุกคนครับตอนนี้ภารกิจเชิญโดไปว่ายน้ำก็สำเร็จเรียบร้อยนะฮะ <laughs> ตอนนี้เราก็แค่ต้องรอโดละ รอละ โดช้า ครับทุกคนครับตอนนี้เราก็ตั้งอยู่บนรถของพี่โดไอโดอย่าแวบโด เอาละทุกคน ตอนนี้เราอยู่ในสระน้ำแล้วกับเพื่อนๆ สวัสดีพี่สวัสดีมาวินสวัสดีไอ้สวัสดีแจ็คสวัสดีไอ้โด
มึงอย่าเหี้ยมึงอย่าถ่ายเหี้ย
แล้วนั่นคือ ตัวเด่นของเราตูน ตูนหันมาอย่าดึง ตูน ถอยก่อนเดี๋ยวแม่งโทรศัพท์เปียก
มันจะเกิดอะไรขึ้นถ้ากูผลักตกน้ำ
<laughs> อย่า ดูตูนเกมเมอร์ว่ายน้ำครับผม
ไม่เอาไอ้เหี้ย เจอรี่ มาสลอย
ถ่ายแล้วตูนอยู่ถ่ายแล้วอยู่ถ่ายแล้ว
กูมองไอ้เหี้ยไม่เห็นเลยแต่ก็
สวัสดีผม รู้สึกไงบ้างครับรู้สึกไงบ้างครับ
เหนื่อยกูจะตายแล้ว
ไปละจะโทรศัพท์ละเร่งเดี๋ยวหล่น
ลมพัดตึง
<laughs> อย่าสะบัดใส่ โอ้